จื้อนายสมพงษ์ ขัติเนตรนะครับ แล้วก็จื้อเล่นจื้อสุ่มนะครับ แต่ก่อนก็อยู่ลังกาฟ้าฮ่ามนะครับ อยู่ตำบลฟ้าฮ่าม อยู่ลังกาขะจาวนะครับ จบโรงเรียนวัดขะจาวนะครับ ปัจจุบันนี้ก็สอนละอ่อนต๋ามโรงเรียนบ้างนะครับ ต๋ามโรงเรียน ต๋ามสถานที่ต่างๆ ต๋ามตี้ ต๋ามบ้านพ่องนะครับ ต๋ามลูกหลานตี้เปิ้นใค่เฮียน เปิ้นก็เจิญไปสอนนะครับ ชอบเสียงดนตรีพื้นบ้านของล้านนาเฮา บ่ว่าซึง สะล้อ ขลุ่ย ก๋อง อะหยัง ฉิ่ง ฉาบนะครับ ก็เฮียนมาเรื่อยๆ ทีแรกก็ตี๋ฉิ่งตี๋ฉาบเปิ้นเนี่ย แล้วก็จับนู่นจับนี่ เพราะว่าเครื่องดนตรีมีตี้บ้านไงครับ เครื่องดนตรีมีตี้บ้านก็ดูตั้ง ยุบหั้นยุบนี่มาเล่น ก็เป๋นมากำน้อยกำน้อย ใจ๊ความจ๋ำ เป๋นครูพักรักจ๋ำครับ ครับ แล้วก็มาต่อเพลงกับป้อนะฮะ ป้อเป๋นครูคนแรกตี้อันสอนดนตรีนะครับ แล้วต่อมาก็เล่นมาเล่นมา อายุได้ 13 ปี๋ ประมาณ 12 13 ก็ไปเฮียนฟ้อนดาบฟ้อนเจิงครับ เฮียนฟ้อนดาบฟ้อนเจิงกับป้อครูต่อน เป๋นครูคนแรกของผม เป๋นเปื้อนของป้อ แล้วเล่นดนตรีตวยกั๋นเนี่ย ในวงเดียวกั๋นครับ แล้วไปเฮียนฟ้อนดาบฟ้อนเจิงกับเปิ้น เมินเข้าเมินเข้ามา อายุได้ 17 18 ก็ไปเฮียนกับป้อครูลุน ป้อครูลุนนี่เป๋นญาติเดียวกั๋นนะครับ เป๋นญาติเดียวกั๋น แล้วขันใหญ่ขันดาบมีตี้บ้านเปิ้นนะครับ ตระกูลผมนี่จะเป๋นฟ้อนดาบดนตรีหมดเลย ทั้งตระกูลเลย ทั้งตระกูลปู่มาครับ แลงมาจะเดินไปกั๋น เป๋นหมู่แล้วก็ไปจุมนุมกั๋น ใผเฮียนดาบก็เฮียนไป ใผเฮียนดนตรีก็เฮียนไป ใผเฮียนก๋อง ตึงนง ก๋องโปรเจหยังก็เฮียนกั๋นไปครับ จะมีในหั้นหมด เฮียนกั๋นแล้วก็จุมนุมกั๋นตี้หั้น ก็เลยเป๋นสำนักฟ้างาม ครั้งนึ่ง มีครูเกียรตินะครับ ครูเกียรติ เปิ้นสอนต๋ามโรงเรียนต่างๆ แล้วทีนี้เปิ้นเห็นความสำคัญของผมว่า โอ้ ครูสุ่ม ฟ้อนดาบดี ฟ้อนดาบงาม ควรจะอนุรักษ์ ก็เลยชักชวนเข้าไปสอนต๋ามโรงเรียนต่างๆ ธีรวัฒน์บำเพ็ญนี่นะครับ ได้ 12 ปี๋สอนนะครับ สอนแม่ริมวิทยาคมได้ 13 ปี๋นะฮะ แล้วก็สอนโรงเรียนขะจาว ปิ๊กไปสอนตี้โรงเรียนเก่าตั๋วเก่า ได้ 5 ปี๋ แล้วกับหน่วยงานต่างๆ นะครับ เช่นแม่แตงตี้ในวัดเปิ้นเปิดโครงก๋าน โครงก๋านไอ้ดนตรีเพื่อห่างไกลยาเสพติดนะครับ ของละอ่อน วัยรุ่นและเยาวชนต่างๆ นะครับ ก็มารวมกั๋นหลายๆ หมู่บ้านนะครับ แล้วก็เปิดโครงก๋าน ได้เปิดโครงก๋านสอนกั๋นนะครับ แล้วก็ไปสอนตี้โครงก๋านวัดตังดอยสะเก็ดนะครับ ภาคภูมิใจ๋ตี้สุดคือรางวัลตี้ไปฮับเสด็จนะครับ ฮับเสด็จ แล้วก็ไปฮับทักษิณนะครับ ไปแสดงโชว์ต่อหน้าทักษิณนะครับ ทักษิณภาคภูมิใจ๋มาก โอ้โห ทักษิณนี่มาลูบหัวละอ่อนทุกคนเลย ภาคภูมิใจ๋มากว่ามีครูมาสอน ครูดีๆ มาสอนนี้ อย่างครับ จะไปละเน่อ เปิ้นก็ว่าจะไปละนี้ หื้อสอนต่อไป อย่างครับ ลูกศิษย์ตี้มาเฮียน เวลาไปเข้าโรงเรียนอะหยังตี้ไหนอะครับ เข้าวิทยาลัยกับมหาลัยอะหยังเอี้ยฮะ เช่น มหาลัยเกษตรแม่โจ้ ราชภัฏ อะหยังแบบนี้นะฮะ มช. อย่างนี้นะครับ ดัง โฮงเฮียนตี้ดังๆ ใหญ่ๆ นะครับ เหมือนกับอย่างใดอะ บ่ต้องไปสอบหยังนักอะครับ แค่เอาดนตรีเนี่ย หรือว่าฟ้อนดาบฟ้อนเจิงเนี่ย เอาไปโชว์หื้อเปิ้น มันก็เป๋นละอ่อนตี้ได้สิทธิพิเศษแล้ว มีความสามารถพิเศษแล้วได้สิทธิพิเศษ บ่ต้องมานั่งสอบเหมือนเปิ้นอย่างนักเนี่ยครับ ก็ได้เข้าไปเรียนเลยอะครับ แล้วได้โควต้าได้อย่างตวยอะครับ เป๋นความภาคภูมิใจ๋ของครูตี้บ่ใจ้เป๋นครูตี้ บ่ใจ้เป๋นครูตี้ได้ฮ่ำได้เฮียนมา บ่ใจ้เป๋นครูตี้ได้ปริญญาหรือว่าได้หยังครับ เป๋นครูพื้นบ้านจริงๆ ครับ ตี้เป๋นครูพักรักจ๋ำ ชอบสะล้อเป๋นพิเศษเลยครับ สะล้อนี่มันเสียงมันแบบ ดูแล้วก็มันสะกดจิตดีอะ มันสะกดคนฟัง สะกดจิต สะกดคนฟัง เสียงมันนี่จะกังวานอยู่ในหู เสียงมันนี่จะเป๋นกังวานเหมือนกับเสียงอยู่ในพงไพรอะครับ เสียงอยู่ในป่าลึกๆ อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีเสียงแบบเสียงจิ้งหรีด เสียงนก เสียงอะหยัง เสียงสัตว์ต่างๆ ตี้เป๋นเสียงจี้ๆ จ้อๆ เนี่ย มันจะมารวมในตี้ในหั้นหมดเลย มันพิเศษคือ นึ่ง ได้ออกก๋ำลังก๋ายนะครับ สอง ได้ฝึกสมาธิในก๋านรำนะครับ ก๋านรำ สาม คือท่วงท่าของมันนะฮะ ท่วงท่าของมันเนี่ย ทุกอย่างตี้เอาออกไปเนี่ย ล้วนเป๋นก๋านออกก๋ำลังก๋ายแบบตังในออกมานะครับ ถ้าคนใดฟ้อนเจิง ปอดดี ตับดี ไส้ดี อะหยังเครื่องในดีบ่ดีนี่เฮาจะฮู้เลย ละอ่อนคนนี้จะเป๋นโรคอะหยังโรคอย่างนี้ จะสามารถฮู้ในก๋านฟ้อนเจิงเลยครับ อย่างสมมุติว่าฟ้อนเจิงเนี่ย ถ้าฟ้อนปุ๊บเนี่ย ถ้ามัน อย่างเฮาหื้อท่าเขาไปปุ๊บนะครับ อย่างฟ้อนไปปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมุติว่าปอดเขาบ่ดีเนี่ย ถ้ามันมีท่านึ่งครับ ถ้าสมมุติว่าเขารำไปปุ๊บเนี่ย ฟ้อนเจิงไปปุ๊บเนี่ย ถ้าปอดเขาบ่ดีปุ๊บเนี่ย เขาจะไอออกมาเลย ตับ หรือว่าไส้นี่นะครับ เขาบ่ดีนะ เฮาหื้อเขาฟ้อนแล้วเกี้ยวตั๋วนะ เขาจะฮู้สึกว่า โอ๊ย เนี่ย มันจะแบบแกนตับแกนไส้ขึ้นมาทันทีเลย มันเป๋นความพิเศษครับ ตี้ผมสังเกตผ่อ ตี้ผมมีประสบการณ์มานี่นะ ผมสังเกตผ่อนะ แล้วผมก็เลยมาเฮียนเจิงเพื่อสุขภาพตวย สอนเจิงเพื่อสุขภาพตวยอย่างหลายอย่างมาก อยากอนุรักษ์บ่หื้อสูญหาย แล้วอยากหื้อละอ่อนสมัยเนี้ย ละอ่อนปัจจุบันเนี่ย ฮู้จักดนตรีพื้นบ้าน ฮู้จักฟ้อนดาบฟ้อนเจิง เพื่อเก็บสิ่งนี้ไว้ มันเป๋นก๋านละเล่นพื้นบ้านของเฮา ตี้ ตี้มาเมินนาน ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ตาทวด หลายร้อยหลายปันปี๋มาแล้ว สืบทอดกั๋นมาครับ แล้วผมก็เลยบ่อยากหื้อสูญหายไปตี้ไหน ผมก็เลยพยายามจ้วยกั๋น จะมีหน่วยงานอยู่หลายคนอยู่ครับ ตี้พยายามฉุดกั๋นขึ้นมา ฉุดเอาละอ่อนขึ้นมา อย่างสมมุติว่าบางคนนี่มาเฮียน นึ่ง เฮียนเพื่อตวยเปื้อนนะครับ นึ่ง เฮียนเพื่อตวยเปื้อนนี่คือ เฮียนแล้วก็แล้วไป บ่สนใจ๋ละ แค่ตวยเปื้อนบ่ดายนะครับ สอง เฮียนเพื่อความรู้ครับ เฮียนเพื่อความรู้เฉยๆ ครับ ก็เฮียนเพื่อหื้อฮู้อะ ว่า อ๋อ ฟ้อนดาบเป๋นอี้ ดนตรีเป๋นอี้ อย่างอี้เป๋นอี้ นะ ก๋องเป๋นอี้ เนี่ย ชิงฉาบเป๋นอี้ สาม เฮียนเพื่อเอามาใจ๊กับชีวิตประจ๋ำวัน คือเวลามีขันโตก มีงานอย่างตี้ไหน เปิ้นจ้างไปก็ไป ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งก๋านอนุรักษ์ ฟ้อนเจิง ฟ้อนดาบนี่ ถ้าสมมุติว่าเฮาฟ้อนตึงวันตึงวันเนี่ย มันจะเกิดก๋านกระตุ้นทั้งกล้ามเนื้อ เลือด ไขมัน อะหยังหมู่เนี่ย เลือดนี่จะสูบฉีดตลอด ถ้าเฮาฟ้อนเจิงฟ้อนนี้นะครับ จะทำจ๋นตะฮอดชีวิตบ่มีนะครับ <laughs> จ๋นชีวิตบ่มีแล้วจะมีลูกศิษย์ลูกหาสืบทอดอยู่ครับ ยังมีหลายหลายคนหลายหมู่อยู่ตี้สืบทอดอยู่นะฮะ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ บ่ว่าคนหนุ่มคนสาว หรือว่าคนเฒ่าคนแก่ก็ได้นะครับ คนเฒ่าคนแก่อยากเฮียนแบบเอาไปเพื่อสุขภาพ แบบฟ้อนเจิงเพื่อสุขภาพ หื้อแข็งแรง หื้อเลือดลมเดินดี ก็เจิญได้นะครับ เจิญมาเฮียนได้ ละอ่อนหนุ่มสาวตี้อยากมาเฮียนไว้เพื่อป้องกั๋นตั๋วก็เฮียนได้นะครับ หรือว่ามาเฮียนเพื่อสุขภาพตั๋วเองก็เฮียนได้นะครับ หรือว่าละอ่อนตี้อยากมาเฮียนอยู่ว่างๆ อย่างช่วงนี้อะ บ่ได้ไปไหน โรงเรียนปิดนะครับ อยู่ว่างๆ โรงเรียนปิด อยากหื้อได้ความฮู้แบบนี้มา ก็มาได้นะครับ มาเฮียนเลย สอนฟรีครับ เถิงเวลาก็มาดำหัวกั๋นเหีย ดำหัวนี่ก็บ่ใจ้หยัง เพราะว่ามันเป๋นจารีตประเพณีเก่าโบราณของเฮามาตั้งแต่เมินนะครับ ก็อยากเจิญจวนมาจ้วยกั๋นอนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์เรื่องพื้นบ้านล้านนาของเฮา บ่หื้อได้สูญหาย อย่างน้อยเนี่ย มาเฮียน 30 คน ได้สักสองคนผมก็ปอใจ๋ละ ตี้อนุรักษ์ต่อไปอี้นะครับ หรือว่าได้คนเดียวผมก็ยังปอใจ๋ละ 40-50 คนผมได้คนเดียวผมก็ปอใจ๋ละ อยากหื้อมีก๋านสืบทอดไปเรื่อยๆ บ่หื้อได้สูญหายหยังครับ อย่างน้อยก็สืบทอด อย่างคนนึ่งเฮียนไป ไปสืบทอดแหมสามคนก็ยังว่าได้สืบทอดละนะครับ แหมคนนึ่งยังมาเฮียนห้าคนนะครับ แต่ละห้าคนเนี่ยมีลูกศิษย์คนไหนห้าคน 10 คนก็ถือว่าได้สืบทอดละ ห้าคนได้ลูกศิษย์คนไหน 10 คน 10 คนก็ได้ 50 คนละ จาก 50 คนนั้นก็จะต้องมีพ่องตี้จะไปสืบทอดต่อเนี่ยครับ มันก็ต่อกั๋นไปเรื่อยๆ ได้ อยากหื้อเป๋นมรดกของบ้านเมืองเฮาเลยครับ บ่อยากหื้อสูญหายไปไหนเลยนะครับ ผมพยายามที่สุดเลย ผมพยายามมาตลอดครับ ตี้จะอนุรักษ์ไว้นะครับ อ๋อ เวลาเฮาจะเล่น เฮาก็ต้องมาท่องโน้ตกั๋นก่อนครับ ท่องโน้ตโดเรมี บ่าเดี่ยวนี้มันง่ายนะครับ อย่างผมแต่ก่อนนี่บ่มี เรื่องโน้ตนี่บ่มี นอยเอากั๋นเอา กับอือกั๋นเอาครับ นอย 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 เนี่ยครับ ครับ แล้วก็เฮาก็เอาไปต๋ามเสียงนอยนะ เสียงใดนอยต่ำ นอยสูง นอยอย่างใดก็ไล่ต๋ามเสียงนะครับ แต่ก่อนนี้นะฮะ เปิ้น ถ้าเป๋นบ่าเดี่ยวนี้เปิ้นก็ฮ้องว่าไล่สเกลเนาะ อย่างเฮาจะหื้อละอ่อนเล่น เฮาก็ นี่โดเน่อ เรเน่อ มีเน่อ เนี่ยครับ นี่ซอลเน่อ ซอลไปอี้เน่อ เนี่ยครับ แล้วก็หื้อละอ่อนไล่ไปครับ ถ้าเป๋นลูกสี่นี่ ซอลมันจะมีตังเผิกเพนะครับ ซอลมันเป๋นอยู่เผิกเพ นี่โด ซอลโด นะครับ ซอลโด ซอลเร มี ฟา ซอลลา นะครับ โด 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 เร มี ฟา ซอล ลา ที โด นี่โดน้อยครับ ถ้าเป๋นสะล้อลูกสามก็ไล่กลับกั๋นครับ ซอลมีตังเพ อันซอลมีตังเพครับ อันนี้ลูกสี่ ซอลมีตังเพ เนี่ย นี่เรน้อยนะฮะ วิธีจับก็คือ จับหื้อข้อมือนะครับ ข้อมือมันจะมี อันนี้เปิ้นฮ้องว่า เปิ้นฮ้องว่าสายรัดอกนะครับ นี่คือสายรัดอก สายฮัดอกนี่นะครับ เอาง่ามือนี่นะครับ หื้อไปอยู่ตี้ปื๊นสายรัดอกนะครับ แล้วข้อมือจะไปหักลงอี้ ข้อมือต้องยกขึ้นนะครับ เพราะว่าเฮาจะได้สีลงมาเถิงลุ่มหื้อได้นะครับ ถ้าเฮาหักอี้ปุ๊บ มันจะจับลูกยากนะครับ เฮาต้องตั้งฉากๆ หน่อยนะครับ เนี่ย ต้องตั้งฉากอี้นะครับ ถ้าเฮาหักอี้บ่ได้ มันจะกดลูกยาก เนี่ยฮะ ถ้าว่าเฮาหักปุ๊บอี้ มันจะ เพี้ยนไปเลย มันจะเพี้ยน มันจะจับลูกยากครับ แล้วมือมันจะแข็ง เฮาบ่สามารถเล่นนิ้วมันได้นะฮะ แล้วเวลากำไม้ก็เอานิ้วก๋างสอดเข้าไปตรงก๋างนี่นะครับ แล้วนี่คือนิ้วโป้จะกดไว้บนนี้นะครับ แล้วนิ้วจี๊จะอยู่หลังตรงก๋างนิ้วก๋าง นิ้วก๋างจะสอดเข้าไปในเส้น เพื่อจะได้ดึงไอ้ตั๋วนี้มันนะครับ แล้วนิ้วนางกับนิ้วก้อยก็เอาประคองไว้ นิ้วนางก็เอาตุ้มๆ มันไว้นะครับ บางอันก็นิ้วนางก็มาเกาะในนี่เหียหน้อย ตุ้มเส้นนี้ไว้นะครับ เนี่ย ประวัติก๋านเป๋นมาของก๋านฟ้อนดาบนะครับ ดาบจะต้องหาดาบตี้กระชับกับมือเฮานะครับ กระชับกับมือเฮา เพราะว่าสายดาบตังฟ้างามนี่เปิ้นจะมีท่าสีไคนะครับ เป๋นท่าตี้ดุเดือดมากนะครับ ท่าสีไคนี่เป๋นท่าตี้ดุเดือด แล้วก็เป๋นท่าตี้บ่มีสำนักไหนตี้จะทำได้นะครับ มีตี้สำนักฟ้างามอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าท่าดาบตี้ตึงวันตี้สอนละอ่อนมานะครับ ก็ใจ๊แบบท่าสางดาบหื้อก่อน หื้อละอ่อนเข้าใจ๋กับกำว่าสางดาบนะครับ นี่คือท่าสางดาบนะครับ พอสางดาบเสร็จแล้วก็ซอยเท้า หื้อละอ่อนซอยเท้าพร้อมกับสางดาบนะครับ เนี่ยละอ่อนจะงงมาก ซอยเท้ากับสางดาบนี่จะงงมาก แล้วทีนี้เฮาก็จะมาสอนท่าเกี้ยวเก้าครับ เกี้ยวก็คือหมุนนะครับ เกี้ยวเก้า เก้าก็คือหัวนะครับ เอาดาบมาหมุนกับหัวนะครับ เนี่ย นี่ก็ซอยเท้าไปเรื่อยๆ นะครับ เวลารำจริงๆ ถ้าสมมุติว่าสอนละอ่อนก็จะหื้อเดินเป๋นวงนะครับ เดินเป๋นวงอี้นะครับ เดินเป๋นวงกลม แล้วซอยเท้าไปตวยต๋ามจังหวะ ส้นเท้าต้องดีดไปตี้ก้นนะครับ เอาส้นเท้าลง ห้ามเอาป๋ายตี๋นลงนะครับ เวลารำก็ดีด เวลาดีดยกตี๋นก็เอาป๋ายตี๋นแง้นขึ้นนะครับ ดีดส้นนะครับ อันนี้คือเกี้ยวก้าวนะครับ เกี้ยวก้าว เกี้ยวก้าวก็คือหมุนตี้หัวนะครับ นี่คือเบสิกของก๋านรำดาบ พอนี้ปุ๊บ ละอ่อนได้แล้วก็สอนท่าลงท่าเลยนะครับ นี่คือท่าแรก จ๊างแทงงา จ๊างตั้งงานะครับ หมุน นะฮะ เนี่ย จะฮู้เลยว่าละอ่อนเป๋นหยังกับในต๊อง ถ้าหมุนอี้นะฮะ แล้วก็สางนะครับ ยกขา แล้วก็ไปแหม ท่าตี้สองก็คือ กาปีกหักนะครับ เนี่ย กาปีกหัก เนี่ย หมุนเนี่ย ละอ่อนจะฮู้เลยละอ่อนเป๋นหยัง เป๋นหยัง นะฮะ กาปีกหัก สาง เกี้ยวก้าว ยกขา ออก อันนี้คือเสือลากหางนะฮะ เดี๋ยวจะบอกวิธีว่าแต่ละท่ามันตี้เปิ้นเอาไว้ฟันไว้พิชิตไอ้ศัตรูได้อย่างใดนะครับ หมุนนะครับ เสียบอีกข้าง ซ้ายย้ายขวา สาง นะฮะ ท่าตี้สาม ท่าตี้สาม ท่าตี้สี่ก็คือ ป๋าเลี่ยมหาดนะครับ สาง ท่าตี้ห้าก็คือ ฟันกระ นะฮะ ฟันกระ สาง ท่าตี้หก สอยก้นพญาอินทร์นะครับ นี่คือสอยก้นพญาอินทร์นะฮะ หมุน ท่าต่อไปก็คือ ยกแหลก ท่าต่อไปก็คือ ท่า เปิ้นฮ้องท่านี้เป๋นท่าตี้ละอ่อนเข้าใจ๋ยากนะครับ ท่านี้นะ ละอ่อนตี้เข้าใจ๋ยากมาก มันเป๋นท่ามาผสมกั๋นสามท่านะครับ นี่ก็คือท่าสอยก้นพญาอินทร์ แล้วก็มาปัดป้างนะครับ ปัดป้างก็ขึ้นไป สอยก้นพญาอินทร์กำก็หมุนนะครับ พอหมุนเสร็จก็ บางวัน มันมีสามสี่ท่าพร้อมกั๋น บางวันเสร็จหมุนออกนะครับ ท่านี้คือท่าหลักๆ นะครับ ท่าหลักๆ ของก๋านสอนละอ่อน แต่ก็จะมีนักกว่านี้นะครับ มีเยอะมาก ตี้ว่าเป๋นท่าตี้สำนักฟ้างามตี้เดียวนี่นะครับ คือท่าสีไค ท่าสีไคนี่ส่วนมากจะสอนละอ่อนตี้ตั้งใจ๋แต๊ๆ นะครับ ถ้าบ่ตั้งใจ๋แต๊ๆ ก็อันตรายมาก ท่าสีไคเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันต้องมาสวกนะฮะ มันต้องมาสวกเนี่ย มันต้องมาสวก มันต้องมาสวกตลอดครับ เนี่ย อันตรายมากครับเนี่ยฮะ นี่คือท่าสีไค